สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ ผัดหอยลายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม การทำกันเลยครับ ตอนแรกเราก็ล้างหอยลายให้สะอาดนะครับ แล้วก็ นำมา ลวกนะครับ ให้มันสุกก่อนนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้มน้ำนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมา ทุบพริกทุบกระเทียมนะครับ ก็ทุบแค่พอบุบๆนะครับ ตอนนี้น้ำ ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาหอยมาลวกกันได้เลยครับ หอยสดมากเลยครับวันนี้หอยลายสดมากเลย รอสักครู่นะครับ ส่วนประกอบที่ใช้ทำนะครับ ก็ สำหรับทำผัดหอยลายวันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นหอยลายนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ วันนี้ก็ได้มาราคาพิเศษครับ4กิโลร้อย นะครับ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็มีพริก นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับพริกเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็กระเทียม นะครับ จากนั้นก็เป็นนมสด ส่วนเครื่องปรุงก็เป็นพวก ซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็พวกซีอิ๊วซอสปรุงรส นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย เราจะไม่ใช้ผงชูรสนะครับ ก็จะเห็นว่าหอยเริ่มอ้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะหอยกันต่อนะครับ แล้วก็ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งคือใบโหระพานะครับ ก็ผัดให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ใส่ไปตอน ใกล้เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอหอย อ้าสักครู่นะครับ เรามาลวก ก่อนเพราะว่าเวลาเราผัดเนี่ยมันก็จะได้สุกเร็วนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนื้อมันจะเด้ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแกะ เปลือกออกครึ่งหนึ่งครับ ก็จะเหลือเฉพาะเปลือกที่มันมีตัวหอยติดนะครับ เวลาผัดมันจะได้แบบว่า พริกแกงน้ำพริกเผาอะไรเงี้ยเข้าไปในเนื้อแล้วก็รสชาติจัดจ้านยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากหอยอ้านะครับ แล้วเราก็เอาไป เอาน้ำออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะครับ พอ หอยสะเด็ดน้ำหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะหยิบตัวหอยมานะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาบิเอา เปลือกออกนะครับ แล้วก็เหลือไว้เฉพาะ ฝาที่มันมีหอยนะครับ เวลาผัดมันจะได้แบบว่าอร่อยนะครับ อันนี้เราทำกินกันเองบ้านๆนะครับ เรา ก็เลยทำ แบบพิถีพิถันหน่อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะดู น่ากินขึ้นนะครับ ใช้เวลาเสียเวลานิดหน่อยครับ แต่ว่า เวลาเรากินมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยนะครับ ก็เริ่มด้วยการใส่พริกใส่กระเทียมนะครับ น้ำมันเราไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันจากไอตัวน้ำพริกเผานะครับออกมา แล้วเราก็ใส่นมสดลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็นำหอยลายมาใส่นะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำมันหอยนะครับ ก็ซอสปรุงรสนะครับ พวกเครื่องปรุงเนี่ยเราเติมได้ตามชอบใจนะครับ ชอบรสชาติไหนก็ตามสะดวกนะครับ แล้วก็น้ำตาล พอ หอยจริงๆมันก็สุกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอสีสันน่ากินแล้วก็ดูแล้วโอเคนะครับ เราก็ใส่ ใบโหระพาลงไปนะครับ ผัดนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องผัด ให้ ใบโหระพาสุกมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป ดำนะครับ ไม่น่ารับทานนะครับ พอมีกลิ่นนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่จานนะ เสร็จแล้วครับ ผัดหอยลายนะครับ นี่ครับ โดย ครัวพ่อวินนะครับ รับประกันความอร่อยแน่นอนครับ